บ้านสวนหนุ่ยอำพลเลิกนางเอกมาช่าใช้ชีวิตสมถะในวัย หกสิบ ปี อายุ หกสิบ ปีใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสวน บ้านสวนหนุ่ยอำพลเลิกนางเอกมาช่าใช้ชีวิตสมถะในวัย หกสิบ ปี อีกหนึ่งนักแสดงที่ใครๆหลายคนชื่นชมในอดีตอย่างหนุ่ยอำพล ลำพูน หรือล็อกเกอร์มือขวาเป็นนักร้องนำวงไมโคร และนักแสดงชาวไทยมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เช่นวัยระเริงน้ำพุ และยังมีดนตรีที่ได้รับประสบความสำเร็จ ด้วยในนามไมโคร แต่อัลบั้มที่ดีที่สุดของหนุ่ยนั้นก็คือชุดที่แตกออกไปจากไมโคร และตั้งวงใหม่นั่นเอง นั่นคือชุดวัตถุไฟ จากการได้สุดยอดมือกีตาร์สุดเทพขั้นเจ็ดของประเทศไทยอย่างสิริพงษ์หรือแย้เดอะคิดที่มาร่วมงาน พร้อมสุดยอดมือกลองอย่างหลังเดอะคิด อำพลลำพูนชื่อเล่นหนุ่ย เป็นคนอำเภอแกลจังหวัดระยอง ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี เกิดเมื่อวันเสาร์วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ปีเถาะกรุ๊ปเลือดบี เป็นบุตรชายคนเล็กที่มีพี่สาวสองคน ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับมาช่าวัฒนพานิชแต่ต่อมาหย่ากันเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีบุตรชายหนึ่งคน ชื่อนวพลลำพูน อำพลลำพูนเข้าวงการโดยเป็นนักแสดงในสังกัดของ ไฟสตาร์โปรดักชั่น โดยการชักชวนของผู้กำกับชื่อดัง เปียกโปสเตอร์ ภาพยนตร์เรื่องแรกคือวัยระเริงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คู่กับวัดสมนวัฒโรดม ต่อมาในปีเดียวกัน อำพลลำพูนก็ได้รับบทน้ำพุในภาพยนตร์เรื่องน้ำพุคู่กับนางเอกคนเดิม และได้แสดงร่วมกับเรวัตพุทธินันท์และภัทราวดี กำกับโดยยุทธนามุดาสนิท และภาพยนตร์เรื่องนี้อำพลได้รับตุ๊กตาทองสาขาดารานำชายยอดเยี่ยมและรางวัลสุวรรณหงส์จากการประกวดภาพยนตร์แปซิฟิกจากภาพยนตร์เรื่องน้ำพุในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ภาพยนตร์เรื่องที่สามข้างหลังภาพจากบทประพันธ์ของศรีบูรพากำกับโดยเปียกโปสเตอร์ นางเอกคือนาตยาแดงบุกหงา นอกจากนี้อำพลลำพูนยังแสดงภาพยนตร์เรื่องต้องปล้นพันมาบ้ายังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม คู่วุ่นวัยหวานสองพี่น้องหัวใจเดียวกัน แรงเงาไฟเสน่หาตีแตกรู้แล้วนะว่ารักเป็นต้น โดยส่วนใหญ่จะเล่นคู่กับพระเอกรุ่นเดียวกันคือพงษ์พัฒน์วัชิรบรรจง นอกจากนี้ยังเล่นคู่กับจินตราสุขพัฒน์หลายเรื่องด้วย และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านสวนของหนุ่ยอำพลกันที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามเรียบง่ายมากๆค่ะ